เรื่องนี้ไม่ธรรมดา ทำไมโรนัลโดหรือ CR7 ที่ทุกคนรู้จักเขาถึงทาเล็บเท้าสีดำกัน หรือว่าพี่แกจะเป็นชาวร็อกล้อเล่นนะคะ พี่เขาไม่ได้ทาเล็บเพราะว่าเป็นชาวร็อกหรืออะไรหรอก แต่ที่เขาทาคือหนึ่งในวิธีที่นักกีฬาระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นนักฟุตบอล หรือนักมวย ยู เอฟ ซี และอีกหลายวงการกีฬาที่ใช้เพื่อปกป้องเล็บของตัวเองจากความเสียหาย และความเสี่ยงจากการติดเชื้อ แล้วเจ้ายาทาเล็บเนี่ยมันช่วยอะไรได้บ้างล่ะคำตอบก็คือยาทาเล็บจะช่วยให้เล็บของเรานั้นมีความแข็งแรงมากขึ้น ลดโอกาสเล็บแตก หรือหลุดตอนซ้อมหนัก แถมยังป้องกันการติดเชื้อราและแบคทีเรีย จากเหงื่อในรองเท้าที่ใส่ทั้งวัน แถมการทาเล็บเนี่ยยังช่วยลดแรงกระแทก เวลาใช้เท้าเยอะๆ เช่นการวิ่ง ชก เตะ บางคนอาจจะเคยเห็นอาร์ลอฟสกี้แชมป์ ยู เอฟ ซี หรือนักมวยอย่างไมค์ไทสันก็ใช้วิธีเดียวกันคือการเคลือบเล็บเท้า ด้วยน้ำยาสีเข้มเพื่อเพิ่มชั้นป้องกัน และแม้ว่าตอนนี้ยังไม่มีงานวิจัยออกมารองรับผลของการทาเล็บ แต่สำหรับนักกีฬาระดับโลก ถ้าอะไรที่ป้องกันได้ พวกเขาก็คงอยากทำไว้ก่อน แล้วเพื่อนๆล่ะคะ เคยทาเล็บดำแบบพี่โดไหม